บุคคลผู้มีทักษะด้านประสาทสัมผัสเป็นเลิศ มีทักษะในการเข้าสังคม ทักษะการพูด การแสดง กล้าแสดงออก ชอบเข้าสังคม ช่างพูดคุยเจรจา และบุคคลผู้เป็นนักผจญภัย กล้าลอง กล้าเสี่ยง ไม่กลัวอุปสรรคใดๆ พร้อมเผชิญโลกไปไหนไปกัน มีพลังงานมาก มีทักษะทางด้านกีฬาที่สูง สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมภูในรายการเข้าใจหมี อี พี เก้า ครับผม ก็เป็น อี พี สุดท้ายของซีรีส์ Mbti แล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึง สอง type สุดท้ายนั่นก็คือ Esfp และ Estp ครับ Esfp หรือชื่อเต็มๆคือ Extroverted Sensing Feeling Perceiving เป็นบุคลิกที่ได้รับพลังงานจากภายนอก มองเห็นสิ่งต่างๆ เป็นรูปธรรมมากกว่านามธรรม ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจ ใช้ชีวิตยืดหยุ่นมากกว่ามีแบบแผน โดยนิยามของ Esfp คือ The Performer The Entertainer นักแสดงผู้ให้ความบันเทิง มีสัดส่วนประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดที่ทำแบบทดสอบ Esfp ถ้าพัฒนาแล้วจะถือว่าเป็นบุคลิกที่มีทักษะทางด้านสังคมเป็นอันดับหนึ่งของทั้งหมด สิบหก ไทป์ พวกเขาเป็นไทป์ที่สนุกสนาน ร่าเริง เฮฮา พูดคุยสนุก มีแต่พลังบวก เป็นมิตร ชอบเข้าหาผู้คนเป็นอย่างมาก Esfp ถือได้ว่าเป็นบุคลิกภาพที่ดูสบายๆ ใช้ชีวิตอย่างไม่ต้องเป็นทางการมาก พวกเขามีทักษะทางด้านประสาทสัมผัสค่อนข้างมาก จึงสามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และรับมือได้อย่างทันที หลายๆ ครั้งเรามักจะเห็น Esfp นั้นเป็นนักแสดงนักร้องเป็นส่วนใหญ่ เพราะพวกเขาชอบที่จะมอบความสนุกและความบันเทิงให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก ถ้าถามว่าไทป์ไหนเป็นไทป์ที่อยู่ด้วยแล้วสนุกที่สุด ตลกที่สุด ยิงมุกไปมาก็คงเป็น Esfp Esfp ไม่ชอบอะไรที่เป็นนามธรรม เขาไม่ชอบการพูดคุยเชิงลึกเลย เขาถนัดที่จะใช้ชีวิตประจำวันไปกับเรื่องทั่วๆไป เห็นอะไรก็พูดสิ่งนั้น มักจะเป็นคนที่เล่าเรื่องอะไรต่างๆได้เข้าถึงรสชาติ ใช้มือไม้หรือท่าทางประกอบในการเล่าเรื่อง Esfp มักจะไม่ค่อยใช้ชีวิตตามแบบแผน ค่อนข้างใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ทำให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างธรรมชาติ Esfp มักจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี รักสนุก ใช้ชีวิตไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง ผจญภัยเจอสิ่งใหม่ๆ ชอบความท้าทาย มีความสามารถรอบด้าน ฉลาดในการใช้ชีวิต เป็นคนชอบลงมือปฏิบัติ ไม่ชอบอะไรซับซ้อน มองโลกตามความเป็นจริง Esfp เหมาะกับงานที่ได้เข้าสังคม พบปะผู้คน เต็มไปด้วยผู้คนที่มีความเป็นมิตร มีความสามัคคี ไม่ชอบความตึงเครียดจนเกินไป ชอบงานที่มีอิสระ มีความยืดหยุ่น ไม่ต้องยึดแบบแผนอะไรมากนัก สามารถเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ทุกคน ข้อดีของบุคลิกภาพแบบ Esfp คือ เป็นคนร่าเริง สนุกใจดี เข้ากับผู้อื่นง่าย เป็นคนตลกสร้างสีสันให้กับกลุ่ม ชอบลงมือปฏิบัติ เป็นคนทำอะไรรวดเร็ว คิดแล้วลงมือทำ ยืดหยุ่นสูง เป็นคนที่สามารถลื่นไหลได้ตามสถานการณ์ต่างๆ รับรู้สิ่งต่างๆรอบตัวได้ดีกว่าคนทั่วๆไป ประสาทสัมผัสค่อนข้างไว ส่วนข้อเสียคือเป็นคนติดเล่นมากเกินไปจนบางครั้งอาจจะผิดที่ผิดเวลา ยืดหยุ่นมากเกินไปจนอาจดูไม่จริงจังกับงาน ไม่ค่อยเปิดรับแนวคิดใหม่ๆมากเท่าไหร่ ไม่ค่อยวางแผนกับงานหรืออะไรเลย ไม่ค่อยมีเหตุผลบ้างในบางครั้ง รักสนุกมากจนเกินไป บุคคลที่มีชื่อเสียงซึ่งคาดว่ามีบุคลิกภาพแบบ Esfp เช่น นิกกี้ มินาจ คาร์ดิบี แมส มิเคลเซน บรูโน มาร์ส เอวา ส่วนตัวละครซึ่งคาดว่ามีบุคลิกภาพแบบ Esfp เช่น มังกี้ ดี ลูฟี่ จากวันพีซ รอน วิสลีย์ จากแฮร์รี่ พอตเตอร์ อีนิด ซินแคลร์ จากเวนส์เดย์ ซุนโงกุน จากดราก้อนบอล สตาร์ลอร์ด จาก Guardian of the Galaxy Estp หรือชื่อเต็มๆคือ Extroverted Sensing Thinking Perceiving เป็นบุคลิกภาพที่ได้รับพลังงานจากภายนอก มองเห็นสิ่งต่างๆเป็นรูปธรรมมากกว่านามธรรม ใช้เหตุผลในการตัดสินใจมากกว่าใช้ความรู้สึก ยืดหยุ่นมากกว่าทำตามแบบแผน โดยนิยามของ Estp คือ The Operator The Doer นักปฏิบัติผู้ประกอบการ นักผจญภัย มีสัดส่วนประมาณ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดที่ทำแบบทดสอบ Estp เป็นบุคลิกภาพที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติได้ชัดเจนมากที่สุด เขามักจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ทุกสิ่งที่จับต้องได้ มองสิ่งต่างๆเป็นรูปธรรม ชอบเข้าสังคม ชอบพูดคุยกับคนแปลกหน้า ชอบสิ่งต่างๆที่ท้าทาย มีความเป็นเหตุเป็นผล ยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตมากๆ มีหลักตรรกะ Estp ชอบผจญภัยไปในที่ต่างๆ ชอบสำรวจโลกกว้าง ชอบได้เห็นสิ่งต่างๆ ชอบใกล้ชิดสิ่งต่างๆ ชอบพบปะผู้คนใหม่ๆ เจอสังคมใหม่ๆ ไม่ค่อยชอบอยู่กับที่ รับพลังงานจากการออกไปเผชิญโลกภายนอก เขาไม่ชอบอยู่คนเดียว พวกเขาไม่ชอบใช้ชีวิตอยู่กับความคิดเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีหรือนามธรรม เขาแทบจะไม่เข้าใจเลย เขาแทบจะไม่ใช้จินตนาการในการทำสิ่งต่างๆเลย เพราะเวลาลงมือทำอะไร Estp มักจะลงมือทำเลย ไม่ค่อยคิดก่อนทำเท่าไหร่ Estp หลายคนจึงมีทักษะในด้านกีฬา เพราะพวกเขาสามารถตอบสนองต่อสิ่งต่างๆรอบตัวได้ทันที พวกเขาเปรียบเสมือนกำแพงที่เมื่อมีลูกบอลเด้งเข้าไปก็จะเด้งกลับทันที ไม่ค่อยมีพิษมีภัย เป็นบุคลิกภาพที่มีประสาทสัมผัสไวมากๆ ถ้าฝึกทักษะทางด้านประสาทสัมผัสบ่อยๆ เป็นคนตรงๆ ตรงไปตรงมา พูดตรงๆ ไม่ค่อยมีลับลมคมใน มีความเป็นเหตุเป็นผล Estp ส่วนใหญ่มักจะเป็นคนสนุกสนุกไปไหนไปกันคล้ายๆกับ Esfp แต่เขาค่อนข้างเบื่อง่าย เปลี่ยนงานบ่อย ไม่ค่อยเป็นหลักเป็นแหล่ง พวกเขาไม่ค่อยมีวิสัยทัศน์มากเท่าไหร่ ไม่ค่อยมองเห็นอนาคตระยะยาว และไม่ชอบวางแผนเป็นอย่างมาก พวกเขาค่อนข้างจะยึดขนบธรรมเนียมประเพณี แต่ก็เป็นคนเปิดกว้างกับสิ่งใหม่ๆ จะไม่ค่อยปิดกั้นเหมือน ไอ Esfj หรือ ไอ เอส ที เจ Estp เป็นบุคลิกภาพที่มีอารมณ์ขันเช่นเดียวกับ Esfp แต่อาจจะดูตลกร้ายบ้างในบางครั้ง Estp เป็นบุคลิกภาพที่กระตือรือร้น คิดอะไรทำเลย คิดไปด้วยทำไปด้วย ไม่ค่อยอยู่เฉยๆ เพื่อคิดวางแผนก่อน ชอบใช้ชีวิตแบบโลดโผนและชอบเสี่ยงชีวิต กิจกรรมยามว่างของพวกเขาคือการออกไปผจญโลกภายนอก ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การดูฟุตบอล การเล่นเกมกับเพื่อนก็เป็นส่วนหนึ่งของการรับพลังงานจากภายนอกเช่นกัน Estp เก่งในการรักษาความสัมพันธ์ เพราะพวกเขาค่อนข้างมีเพื่อนเยอะ เน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพ เพราะเขาเข้ากับคนได้หลายประเภทมากๆ เพราะพวกเขารู้ว่าควรตอบโต้คนประเภทไหนโดยใช้วิธีการแบบใด ข้อดีของ Estp คือ ฉลาดในการใช้ประสาทสัมผัส กระตือรือร้น ทำอะไรทำจริง เป็นนักปฏิบัติที่ดี เป็นคนสนุก เพื่อนเยอะ ตรงไปตรงมา ไม่ค่อยมีพิษภัย มีเหตุผล มองโลกตามความเป็นจริง สบายๆ เป็นกันเอง รู้วิธีรับมือกับผู้คน ส่วนข้อเสียคือ ใจร้อน ทำอะไรเร็วเกินไป เบื่อง่าย ไม่ค่อยจดจ่อ มักพลาดรายละเอียดสำคัญ อาจดูโผงผางก้าวล้ำผู้อื่นเกินไป ไม่ค่อยใช้จินตนาการหรือใช้ความคิดสร้างสรรค์ ไม่ค่อยวางแผนชีวิต ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสี่ยงและผลเสียที่ตามมาหลายอย่าง บุคคลที่มีชื่อเสียงซึ่งคาดว่ามีบุคลิกภาพแบบ Estp เช่น แอมเบอร์ เฮิร์ด แองเจลิน่า โจลี มาดอนน่า ซอชางบิน คริส เฮมสเวิร์ธ ส่วนตัวละครซึ่งคาดว่ามีบุคลิกภาพแบบ Estp เช่น อิโนสุเกะ ฮาชิบิระ จากดาบพิฆาตอสูร ธอร์ จากธอร์เทพเจ้าสายฟ้า ยูเมโกะ จาบามิ จากโคตรเซียนโรงเรียนพนัน ซิเรียส แบล็ก จากแฮร์รี่ พอตเตอร์ สองไทป์นี้ที่ผมได้พูดถึงคือ Esfp และ Estp ซึ่งใช้ฟังก์ชันหลักเป็นฟังก์ชัน C หรือชื่อเต็มๆคือ Extroverted Sensing เป็นฟังก์ชันที่เด่นด้านการใช้ประสาทสัมผัสไม่ว่าจะเป็นการรับรู้รูปรสกลิ่นเสียง พวกเขาจะไวมากๆกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว บางครั้งเกิดขึ้นมาจนอาจจะดูเหลือเชื่อ พวกเขาจะรับรู้สิ่งต่างๆได้ง่ายหากมีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติหรือเปลี่ยนแปลงไป เป็นฟังก์ชันที่ทำให้บุคลิกภาพแบบสองไทป์นี้โฟกัสอยู่กับปัจจุบันไม่จินตนาการถึงอนาคตและไม่เพ้อฝัน ฟังก์ชันนี้ทำหน้าที่เก็บรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นกลาง โดยจะเป็นข้อมูลที่มาจากโลกภายนอก หรือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า และรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ผ่านประสาทสัมผัสเหล่านั้น ให้ความสำคัญกับการแสวงหาข้อมูลจากประสาทสัมผัสทั้งห้า เปิดรับต่อสิ่งต่างๆภายนอกอย่างเป็นกลาง แต่ไม่ว่าจะเป็นไทป์ไหน ทุกคนต่างก็มีเอกลักษณ์เฉพาะเป็นของตัวเอง ไม่มีใครดีกว่าใคร เพียงแต่ใครถนัดด้านไหนมากกว่ากัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Esfp และ Estp ปิดท้ายกับซีรีส์ Mbti ที่ทำมานานมากๆ เพราะหายไปนานมากๆ ต่อไปนี้ช่องเราจะเริ่มมีคอนเทนต์เพิ่มขึ้น โดยจะเน้นไปที่การให้ข้อมูลความรู้สิ่งที่น่าสนใจ หรือสิ่งที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยทราบหรือไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าอยากรู้ว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร รบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย